ใหญ่จะเน้น skill นะครับว่า skill แรงมากนะครับ ดักได้นะ mage เขายืนดีเหลือเกิน อ่ะไม่ต้อง mage แล้ว ปลา เรียบร้อย
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap.
เป็น เขานะครับ
I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy.
เรียบร้อยได้ไปอีกคิว
About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget.
เก็บว่าเบิร์ดแป๊บเดียวตายเลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวของ Yao นะครับ โดยไอเทมเนี่ยผมเคยแนะนำไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ไอเทมก็จะเป็นเซตเดิมเลยครับ ที่ชิ้นแรกนะครับจะเป็นดาบฟาร์มสีแดงอันนี้นะครับ แล้วก็รองเท้ากันซีซี ชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นขวานที่เอามาเจาะเกราะนะครับ ส่วนชิ้นที่สี่เนี่ยจะเป็นตัวของดาบที่เราเมื่อใช้ skill นะครับ เมื่อเราใช้ skill นะครับ การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของชิ้นที่ห้านะครับ ผมจะใช้เป็นตัวของ เกราะที่เราเมื่อโดนโจมตีนะครับ เราจะได้ stack เพิ่มขึ้นมาห้า stack นะครับ แต่ละ stack เนี่ยจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ที่ผมเซตไว้เนี่ยจะเป็นตัวของดาบที่ตีแรงนะครับ เป็นดาบที่ตีแรงที่สุดในเกมนะครับ เมื่อศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะโดนโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเกราะเกิดดาบที่กันตายก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของดาบลด damage ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ rune นะครับ rune สีฟ้าเนี่ยผมจะใช้เป็น rune โจมตีนะครับ แล้วก็วิ่งไว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สีเขียวเนี่ยผมจะใช้เป็น rune บวกพลังโจมตี แล้วก็บวกเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ สีแดงก็บวกพลังโจมตี แล้วก็เจาะเกราะเหมือนกันนะครับ ถ้าเราใส่ครบ สิบ เมตรเนี่ยก็จะได้ประมาณเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Honor of Kings หรือว่า Hok นะครับ ตัวที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นั่นคือตัวของ Yao นะครับ เป็นต้นฉบับของหยางใน อาร์ โอ วี นะครับ Hok เนี่ยเป็นเกมต้นฉบับของ อาร์ โอ วี นะครับ skill บางตัวละครเนี่ยก็เลยมีความคล้ายคลึงกับ อาร์ โอ วี นะครับ ใครที่จะย้ายมาเล่นเนี่ยก็สามารถเล่นได้ไม่ยากนะครับ จะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ skill ไม่เหมือนกับ อาร์ โอ วี นะครับ อันนี้ผมก็จะลากตัว buff ฟ้านะครับ แล้วก็มาฟาร์มให้ ได้สองกองแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ฟาร์มไวขึ้นนะครับ แต่ว่า มันก็จะเสี่ยงกับการโดน gank นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะไม่โดน gank ตอนอยู่ในป่าเนี่ย เราก็ใช้วิธีฟาร์มนี้ได้นะครับ คือถ้าเราโดน gank หรือว่าโดนเวทป่าเนี่ย เลือดเราจะเสียเยอะแล้วเราอาจจะตายได้นะครับ วิธีการฟาร์มก็เก็บ stack ประมาณนี้เลยนะครับ พยายามใช้ skill สอง พยายามใช้ skill หนึ่งในการฟาร์มนะครับ แล้วก็อัพ skill หนึ่งนำนะครับ ที่ใช้ skill หนึ่งในการฟาร์มเนี่ย เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยเมื่อเราใช้ติด passive นะครับ มันจะทำให้เราตีเร็วขึ้น และเราจะฟาร์มไวขึ้นนะครับ ตัว Yao เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างต้องใช้ item นะครับ พยายามเร่งฟาร์มนิดหนึ่งนะครับ เน้นฟาร์มไว้ก่อนนะครับ เรื่อง gank นี่ไว้รองนะฮะ โอเค ถ้าเขาไม่ flick เมื่อกี้เขาน่าจะตายนะครับ เพราะว่า ulti ของเราก็ค่อนข้างแรงนะ อันนี้เขาไม่ยอมกลับนะครับ แล้ว mage เราก็มา ผมจะตอดเขาได้หรือเปล่า อืม ไม่ตายนะครับ ถ้าเขายังไม่กลับนี่เขามีสิทธิ์ตายนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ป่าเรากำลังจะเกิดนะครับ เราก็รีบกลับไปฟาร์มน่าจะดีกว่า ไม่งั้นเราจะโดนฝั่งตรงข้ามเวทป่านะครับ ข้างบนเขาใส่กันอยู่นะครับ แต่ผม ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ solo queue ไปได้ด้วยนะ
Has been slain. 开始撤退。
ในตานี้ผมจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีก่อนนะครับ เพราะว่า mage ฝั่งเขาเนี่ยมี stun แล้วก็ slow นะครับ รวมถึงฝั่งเขาเนี่ยเป็น mage สองตัวมีซีซีทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเอารองเท้ากันสถานะมาก่อนนะครับ จะทำให้เราโดน stun น้อยลง เหมือนเขากำลังจะใส่กันแล้ว เก็บ stack ให้ได้สอง stack ก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้า
Slain.
เหมือนเขาเห็นหรือเปล่า อ้าวไอ้นี่ไม่เห็นนะ ป่าเขาไม่เห็นนะครับ เรียบร้อย
Slain an enemy.
จังหวะเมื่อกี้ป่าเขาคือแบบใช้ skill สองในการฟาร์มไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มี skill หนี แล้วผม skill ไม่โดน ตัว Yao เนี่ยเป็นตัวที่ไม่เชิง เป็นตัวที่ไม่เชิงว่าจะ trade กับฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ถ้าป่าของเขาป่าฝั่งเขาเนี่ยเป็นตัวพวกแบบ
An opponent
trade ตรงอย่างซานิสหรือว่าตัวอะไรที่มัน trade ตรงได้นะครับ ที่แบบเพิ่มเลือดระหว่างตีได้ เพิ่มความเร็วการโจมตีอะไรเงี้ย ตัว Yao เนี่ยจะสู้ค่อนข้างยากนะครับ Yao ถึงจะเป็น fighter แต่ก็กึ่ง assassin นะครับ
开始撤退。
ก็คือรีบเข้ารีบออกนะครับ ถ้า skill หมดเนี่ยเขาก็ไม่ได้มี passive อะไรในช่วยการช่วยตีธรรมดาสักเท่าไหร่นะครับ ใหญ่จะเน้น skill นะครับว่า skill แรงมากนะครับ ดักพุ่มนี่คือ mage ตายเลยนะครับ เมื่อกี้ mage เลือดครึ่งหลอด น่าจะเกินครึ่งเลยนะ ถ้าที่ผมเห็นเนี่ย skill เหย่ามันแรงนะครับ เน้นใช้ skill นะ อันนี้ป่าเขาไม่อยู่นะครับ เวทได้นะ เรียบร้อย เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าศัตรูเนี่ยมาเก็บมอนช้านะครับ พยายามเวทป่าเขาให้มากที่สุดนะครับ อุ้ย แล้วผมกดผิด โอ้ย เกือบตาย
大招已经好了。
ผมกะจะกด skill สอง ผมไปกดถ้าไม่ตายนะครับ มันจะเป็นการย้อนกลับมานะ พอย้อนกลับมาเท่านั้นแหละ โดน stun เลยจ้า เป็นป่าพยายามฟาร์มให้เยอะนะครับ เงินต้องนำฝั่งตรงข้ามนะ บางคนเล่นเนี่ย ไม่ค่อยเน้นฟาร์มนะครับ gank บ่อยเกินไป
开始撤退。
มันจะทำให้เงินเราตามเขานะครับ คือถ้า gank สำเร็จมันก็ดีไปครับ แต่ถ้า gank พลาดเนี่ยคือเงินตามเลยนะ นะครับว่าป่าฝั่งเขาเนี่ย gank พลาดนะ เพราะฉะนั้นเงินเขาตามผมแน่นอน มันมีคนยังไม่กลับนะครับ mage เขาฆ่าได้เนี่ย ถ้าผมเข้าถึงนะ
发起进攻！
为火行似虎，积水冒若豹。
发起进攻！
เรียบร้อย
Killing spree.
นะครับ ตัวเหย่าเล่นประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่เชิงว่าเป็นตัวเปิดไฟนะครับ
开始撤退。收到。
เป็นตัวจบ damage มากกว่า แต่ถ้าคนที่เขาเล่นชำนาญเล่นจนเก่งเนี่ย เขาสามารถเล่นในไฟได้เลยนะครับ แต่ผมเนี่ยยังเรียง skill ไม่ค่อยถูกนะครับ ตัวละครเกมเนี้ยต้องเล่นค่อนข้างเยอะครับ
请求集合。
ถึงจะรู้จังหวะรู้ damage เนี่ยบนไม่มีใครรับนะครับ เราต้องมากัน
开始撤退。
อ๋อ แล้ว carry ฝั่งเข้ามา ป่าฝั่งเข้ามา เขาปิดทำไมวะนะ แต่ mage ข้างเรามานะครับ
小心草丛。
เรา
收到。
ไปยื้อไว้ได้ โอ้ skill สอง
开始撤退。
skill สอง cooldown
回回第一，无法摆脱的永恒宿命。
หมดแล้วครับ ผม ผมมีแค่นี้นะครับ เล่นต่อไม่ได้
Your turret has been destroyed.
ล่างนี่แพ้แพ้ยับเลยนะครับล่าง
Fabulous.
แม้เราจะไปแก๊งหลายรอบแล้วก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ ใช่ดาวนี้น่าจะโดนสตันแล้วก็
想叫我中二少年，别再把二改成一。
โดนเมดยิงใส่หรือเปล่า แต่เขาไม่กลับเนี่ยคือตายนะ
Your turret has been destroyed.
เฮ้ยยังมีเมดอยู่
发起进攻！发起进攻！
โอ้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 
Enemy has been slain. Double kill.
เจอวิชาย้อนกลับ
发起进攻！
หันเลเซอร์ไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะฮะ เฮ้ยมีเมดเขามาซ้อนด้วยนะเนี่ย
嘿，
น้ำแข็งเมื่อกี้เป็นอติของเมดตัวนั้นนะครับ เมดฝั่งเขา
加油，各位，勇夺第二吧！
从标记点撤退。
ไม่มีใครไปกันบนนะครับ น่าจะระเบิด
嘿，
ก็คือไม่ข้าม ตัวเหยาเนี่ย การที่เล่นบ่อยเนี่ยจะทำให้เรารู้นะครับว่าเราข้ามหินก้อนไหนได้บ้าง
我没耍帅，有些东西是天生的。看剑，
มาเยอะนะเนี่ย
请求集合，
神来之笔，
请求集合。
看剑。
เรียบร้อยได้ไปครับ ถ้าไม่ตายเราแรงนะ ถ้าไม่ตายเรามันจะเป็น damage เวทนะครับ
这就对啦。
แต่ว่าสเกลเป็นเอดี
发起进攻！
นะ ก็คือยิ่งเรามีไอเทม เอ ดี เยอะเท่าไหร่นะครับเวทก็จะยิ่งแรงขึ้น
发起进攻！
继续看剑。
Your turret has been destroyed.
อ้าว แล้วอะไรเนี่ยเราอะ
Ally has been slain.
อือหือ ระเบิดหรือเปล่า
Killing spree.
ระเบิดไม่แตกนะครับ
Double kill. Unstoppable.
คือเมื่อกี้เขายิงทันจนระเบิดแตกให้ผมตายเลยเนี่ย
星光荡开宇宙，本人闪耀其中。
Your team has destroyed a turret.
นี่ก็จะเป็นเวฟมังกรนะครับ เวฟแรก
An enemy has been slain.
เดี๋ยวเขาแกล้งกันไปนะครับ เราขอฟาร์มก่อนนะเจ้า
开始撤退。
你不会以为我只会说看见吧？
เนี่ยพยายามตัดป่าฝั่งเขานะครับ
开始撤退。
คือพยายามตัดทรัพยากรป่าเขานะครับ เพราะว่าป่าเขาได้เงินเยอะสุด แล้วดูจะเล่นเป็นสุดด้วย
开始撤退。
เหยาเนี่ยถ้าทีมเล่นเป็นเนี่ยเล่นง่ายนะครับ แต่ถ้าทีมเล่นไม่เป็นเนี่ยเล่นยาก
神来之笔，角木有比胶，抗击万头龙，为火行四虎，积水冒若豹。
เพราะว่าตัวมันไม่ได้ดาเมจดี พี เอสเยอะนะครับ
主宰暴君获得
我可从没记过。
เนี่ยเราขึ้นไปเอาตัวยักษ์ม่วงไม่ได้นะครับ
强化，
เพราะว่าเขาขึ้นไปหมดเลย
车出击，请求集合，
เราต้องเอาตัวกินเลนแทนนะ
收到。
看剑。
กินเลนเนี่ยจะทำให้ buff ตอนเรา fight เนี่ยแรงขึ้นนะครับ เราจะโจมตีแรงขึ้น และดูเหมือนเขาจะไม่เอาตัวของมังกรม่วงด้วยนะ
请求集合。
อืม เข้าไม่ได้ครับ
Enemy has been slain.
ผมเกรงว่าถ้าเข้าเยอะไปเมื่อกี้น่าจะโดน
An ally has been slain.
อ่าซีซี แล้วก็ระเบิดแตกตาย
看星星喽！
Killing spree.
เดี๋ยวเนี่ยได้ buff ฟ้ามาก็ค่อนข้างดีนะครับ มันจะทำให้ cooldown ของเราเนี่ย สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ
请求集合。
cooldown ของเกมนี้ก็ตัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ซื้อมากกว่านี้ก็ไม่ลด cooldown ไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ตันที่ สี่สิบ ผมว่าเราเอา mage เขาได้นะ mage เขายืนดีเหลือเกิน
An opponent has been
อ่ะ ไม่ต้อง mage แล้ว
干嘛呀？这就对了。
vanquished. Rampage. Shut down.
厨房这种事儿让给你们了。
ปลา เรียบร้อย
天外飞星，神来之笔，
Godlike.
เกตว่า cooldown เราเร็วขึ้นนะครับ
继续看剑。
集合，进攻主宰。
ครับผมเดี๋ยวกำลังจะเอาครับ ตอนยักษ์ม่วงใส่เกาะเนี่ย หลัง แปด นาทียักษ์ม่วงเนี่ยมันจะมี buff มังกรพิเศษนะครับ เมื่อเราปล่อยเลนไหนเนี่ย มันจะทำการ
等等我，马上到。
เคลียร์ creep เลนนั้นไปเลยนะครับ
神来之笔，
และเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะปล่อยเลนไหนนะครับ
请求集合。
ผมจะปล่อยไปที่เลนบนแล้วกันนะ เพราะว่ามีคนดันอยู่นะครับ
我没耍帅，有些东西是天生的。
ล่างกับกลางเนี่ยเราดันสูงน่าจะเล่นได้ จะไปล่างหมดเลย
An enemy has been slain. An ally has been slain.
น่าจะดักเขาได้นะครับ ถ้าเขามานะ
看见，
เอาไปล่างซะแล้ว
你不会以为
อุ้ย
我只会说看见吧？
เขาเห็นเหรอ เห็นได้ไงอะ เมจเขาอะ ครึ่งหลอดนะครับ ได้แค่นี้
发起进攻！
ถ้าอยู่นานกว่านี้โดนป่าฝั่งเขาฆ่าตายนะครับ
An opponent has been vanquished.
เมจเราก็เก่งเอาเรื่องนะนี่
出风头这种事儿让给你们了，都是传奇。
注意对抗路兵线。
看星星喽！
เมจฝั่งเราเนี่ย ถ้าเกมได้เปรียบเนี่ยคือแรงมากนะครับ
马上到。大招已经好了，
และ skill มันทำให้แบบ
收到。
เคลื่อนที่ไม่ได้ด้วย
想叫我中二少年，也得把二改成一。嘿，
เราจะต้องดัก offlane เขานะครับ เรียบร้อยได้ไปอีกคิว
Legendary.
发起进攻！
我会很多绝招，看星星赛的只有这一招。
ฝั่งเขาแลดูเล่นไม่ค่อยสามัคคีกันนะครับ ทางใครทางมันอะ
神来之笔，
Your team has destroyed a turret.
看剑。角木有比较，抗金宛如龙，为火行似虎，击水冒若豹。啊，我可从没见过，凭感觉了。
เราต้องพยายามเข้าตัวหลังนะครับ
发起进攻！
看剑。
Out of control!
想不到吧？
เก็ตว่าเบิร์ดแป๊บเดียวตายเลยนะครับ
回来了！出风头这种事儿让给你们了。
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
ขอป้อมก่อนแล้วกันนะ
Enemy double kill. Your team has destroyed a
โอ้โอ โอ้โอ นี่ก็โดนไค้ตายกันหมดละครับ
enemy has been slain.
เรียบร้อย
Double kill.
จบเกมครับผม
Legendary. Nice. Ace.
多谢。
Nice killing.
ตอนนี้เนี่ยแนวหลังเขาเล่นไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าโดนเราป่วนเนาะ แล้วก็ตัวที่ได้ยืนแนวหน้าให้เขาได้เนี่ย ตายรัวๆนะครับ แนวหลังเขาเป็นเมจสอง แครี่สองนะครับ เลยเล่นยาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นตัว Yao นะครับ เป็นตัวที่เน้นเข้าไฟท์แล้วก็รีบออกนะครับ เห็นว่า frame rate ผมค่อนข้างตกนะครับ และแบบที่ทำไปก็ประมาณ หกหมื่น นะครับ ไม่ค่อยเยอะนะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิวตัว Yao นะครับ
剑指的方向
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยยังไม่ใช่ main นะครับ
就是天才的故乡。
คนที่จะเล่นเก่งๆได้คือต้องเล่นบ่อยมากสำหรับตัว Yao นะครับ ยังไงก็ไปลองฝึกเล่นกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ